ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ Arnon Channel นะครับ นี่เราจะมาเล่นนี่กัน เอ้ย แป๊บนึงนะครับ โอ้โห เสียงดังไปยาวไป นะครับ เรามาเล่นกัน โย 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 นี่ก็เป็นเฟซของพี่ผมนะครับ <coughs> โอ้ ไม่ใช่ แต่ผมจะเล่นดู อู้ ไม่เอา เฮ้ย เพลงไทยก็ดีนะ เฮ้ย เอาเพลงสากลดีกว่า ง่าย ใครจะไปเล่นยากเล่า เพลงไทยดีกว่า ง่ายสุดละเพลงไทย มา สุดท้าย ก่อนหน้านี้ อะไรวะ นี้ต่ออีก โอ้ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ทิ้งไว้กลางทางนี่เปล่า ไว้กลางทาง ใช่เปล่าวะ หรือว่าไม่ใช่วะ ช่างพ่องเถอะ ต่อไป นี่ต้องเพลงนี้ อ้าว ชัด ฟรีฟอย สายย่ออยู่ไหนวะ เอ้าว่าไงสายย่อ นี่ไง มากันเลย นี่ไง มา เรามาเล่นกัน เล่นแค่รอบเดียวนะครับ เอาว่าไงสายย่อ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 อ้าว ขนาดเริ่มแรกมาก็ผิด
สวัสดีครับ ผมบี้เดอะสกา ไม่อยากให้มันยืด ไม่อยากให้มันยาวหนุ่มๆสาวๆเรามาย่อให้มันสั้นๆ เอาให้มันกันไปเลย สายแดนสายตือสายเกม สายหูสายเรื่องสายเพลิน สายแว่นสายเกลียนขอเชิญเฟียวฟ้าวเพลิดเพลิน
อืม
สนุกไปด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะสายไหน ผมจะพาไปสายนี้ มาสนุกกันสักที
งอ
พร้อมกันหรือยัง เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อพวกเรา
ระหว่างเล่นไปก็คิด ชื่อคลิปไปด้วย เอาย่อย่อย่อ
มาเป็นสายย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อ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 ย่
ดอก
สายแบวสายอึมสายโชว์สายโสดสายโหดสายหาสายแข็งสายเขียวอย่าช้าเชิญมาเชิญมา สายย่อไปด้วยกันไม่ว่าคุณจะสายไหน ผมจะ
เฮ้ยเล่นต่อ เออ
ผมจะพาไปสายนี้ มาสนุกกันสักที เอ้าพร้อมหรือยัง เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่ ย่อย่อมาเป็นสายย่อ เอาย่อย่อย่อ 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 พวกเราสายย่อ เอาย่อย่อย่อ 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 มาเป็นสายย่อ เอาย่อย่อย่อ เอาย่อย่อย่อ ย่อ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  ย่อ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  คนที่ย่อเก่งขอให้แฟนหน้าตาดี แต่คนที่ย่อถี่ๆขอให้มีแฟนรวย ไม่ว่าคุณจะสายไหน ผมจะพาไปสายนี้ มาสนุกกันสักที เอ้า รอบสุดท้าย One, two, three. เอาย่อย่อย่อ เอาย่อย่อย่อ มาเป็นสายย่อ เอาย่อย่อย่อ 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 พวกเราสายย่อ เอาย่อย่อย่อ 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 มาเป็น
โอ้ย ผิดเลย เย้ อ้าว เป็นไรวะเนี่ย
มาเป็นสายย่อ
ผิดเลย ทำไมมันยาก นะ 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 นะ
อ้าว สำหรับใครที่เต้นเพลงนี้แล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปมาให้ดูบ้างนะ เอา
โอ้ย ผิด <laughs> ผิดไปกี่รอบวะเนี่ย เอ้ย โอ้ย รับรางวัล ตัวริง ต้อง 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 ว้าว จบเพลง เกรดเอ อื้อหือ ออก กูไม่ชมแน่ อ่ะ ก็ขอจบเพียง